สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาทานอาหารเช้ากันนะคะ น้องซาร่าจะกิน โอวัลทีนหรือเปล่า
Oh, Fiona.
ช็อกโกแลตนะคะ ทากับขนมปัง เอ่อ หลายคนถามเนาะว่าเรากินอะไรกันบ้างนะคะ อาหารเช้าก็มีเยอะแยะเลยนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนซอสมะเขือเทศนะคะ แต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือนนะ เขาเรียกว่า Teufelsalat ก็จะมีพวกพริกหวานหั่น แครอทอะไรนะ เม็ด เม็ด Zuckererbsen อะนิดลืมชื่อนะคะ แล้วก็มีเนื้อเป็นก้อนๆอยู่ในนี้ด้วย เนี่ย คือมันมีเยอะนะอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็อร่อยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Teufelsalat อย่างที่บอก อันนี้ก็จะเหมือน Frischkäse แต่จะมีรสชาติของสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีพวก Fleischsalat ก็จะเป็นพวก Wurst แล้วก็ครีมที่เขาไว้ทำสลัดก็สามารถเอามาทำสลัดได้เหมือนกันนะ มันมีหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดา Frischkäse น้องซาร่าเก่งจังเลยลูก พอแล้วเหรอ เนี่ย อันนี้ที่น้องซาร่ากินก็จะเป็นอะไรเนี่ย โอโวมาทีเน่ มันจะคล้ายๆโอวัลตินบ้านเรานะ สีสันหรืออะไรอย่างเงี้ย นิดไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีเอ่อ crunchy อยู่ข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบครีมช็อกโกแลต เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย คล้ายๆกับนูเทลล่านั่นแหละ แต่ว่านี้มันจะมีรสชาติแบบกรุบๆอยู่ในนี้นะคะ อร่อยดี เด็กๆชอบนะคะ นี่ก็จะซื้อมาให้ตลอดเลย แล้วก็จะมีพวกหมูสับ เอาไว้ทากับขนมปัง เขาก็จะเรียกว่า Teewurst นะคะ อันนี้จะเป็นแบบชนิดหยาบ มันก็มีหลายอย่างนะ อาจจะไกลไปนะคะ วันนี้เราดื่มนมสดนะ นี่ไปซื้อของมาแต่ว่านิดไม่ได้รีวิวพวกอาหารสดให้ดูนะคะ ซื้อมานิดเดียวเองก็เลยไม่ได้รีวิวของน้อยจริงๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจไปซื้ออะไรเยอะแยะ ตั้งใจไปซื้อน้ำ น้ำขวดเล็กหมด ส่วนในนี้ก็จะมีชีสกับแฮมนะคะ วันนี้กินชีสกับแฮมดีกว่า อันนี้จะเป็นชีสเกาด้านะคะ อันใหญ่แผ่นใหญ่ ฟิโอน่ามาช้า คุณพ่อ ฟิโอน่า ตื่นแล้วนะ แต่ไม่อยากลงมา อันนี้จะเป็นอาร์ติช็อก น้ำเยอะเกิน ต้องใช้มีด นี่ก็จะกินประมาณ สองสาม ชิ้น
It's okay, sir.
อร่อยเกิน
Komm hier essen, Sarah. Bitte. Komm her.
Da ist nicht warm, Sarah. Hm?
Hm?
ไม่
เป็นอะไรวันนี้ไม่อยากออกกล้องดูเขินๆหืม Was ist los? Keine will deine Essen haben. กลัวคนแย่งกินขนมปังบอก
Mitnehmen, ne?
Weiß, aber ich will ja kochen.
Jo.
ระวังบาดมือลูก
Ich will Mama.
Gelber Sack. อยากโดนเนาะ
Wieso? Sieht doch keiner.
Nochmal essen? Wir haben noch mehr Salat. ปิดฝา
Oder mal so.
Kann ich auch nicht.
Oh, <laughs> du kannst voll gut, ja.
Das hilft auch nicht.
Doch. Nochmal. Mach nochmal. Mach du mal. Nix.
เดี๋ยวก่อนสิ
Und man kann die Brille wackeln. <laughs>
Mann, weil ich Brille habe, deswegen.
Oder Mama versteht es einfach nicht.
Man hat zu wenig trainiert.
Muss man trainieren?
Ja.
Wo bleibt die Fiona?
Ich hab jetzt auch eine.
Dass die Fiona gestern Ouzo bekommen hat und keine Bonbons.
Was?
Dass die Fiona gestern Ouzo bekommen hat und keine Bonbons.
Also,
Beim Griechischen.
das stimmt. โอ้ยเล่านิดนึงก็ดีเหมือนกันนะ เมื่อวานนี้เราไปกินร้านอาหารกรีกกันนะคะ แล้วพนักงานอ่ะเขาเอาเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แบบอูโซมาวางให้ คือเขาคงคิดว่าน้องอายุสิบแปดอะหรือไม่ก็เกินสิบแปดเพราะว่าน้องอาจจะดูหน้าแก่แล้วผมก็ฟูๆอ่ะเนาะเราไปกินร้านอาหารน้องก็เหมือนเดิมน้องจะปล่อยผมน้องไม่ชอบมัดผมนะคะ สามีนิดขำเราก็เลยได้อูโซฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแก้ว ส่วนน้องซาร่าได้ Gummibärchen ก็คือเป็นขนมเจลลี่อะไรประมาณนี้นะคะ น้องฟิโอน่ามองแบบคืออยากได้เหมือนกัน อันนี้ยิ่งขำนะ เริ่มโตละ อิ่มแล้วเหรอ
Mhm. Es gibt doch später Essen.
Warum so schnell essen? Was hast du gegessen?
Ein Brötchen, ein Brötchen.
Ich habe auch halbe.
Ich habe ein halbes. Ich habe auf eins aufgesägt. So, da war eine alte halbe, habe ich genommen. Und dann
Mhm. Und Sarah hat halbe. เหลือขนมปังสามก้อนวันนี้สามีนิดกินก้อนเดียวเอง น้องฟิโอน่ายังไม่ลงมาเลย จิบกาแฟ น้องซาร่าก็อิ่มแล้ว Und was macht Fiona?
Und die pennt.
Wie, sie schläft noch. พอคุณพ่อขึ้นไปตามปุ๊บแบบรีบวิ่งตะลุตะลานได้ยินเสียงนะ แต่ตอนน้องซาร่าไปตามบอกหลับ
Einmal ich so, ich hoffe, das ist ein Bad. Und dann er so, nö. Und beim Papa, ich hoffe, du bist ein Bad, dann kommt <laughs> Und weggerannt.
Das stimmt. Das ist Angst vor Papa, ha? Das ist keine Angst vor dir.
Eine Glückssträhne. Okay, jetzt habe ich die weggebabbelt. Oder ich wünsche
Wo?
Okay, die ist ganz Ding. Oder ist das einfach nur ein Traum? Egal. War nur dünn.
Sie nur Narbe.
Ja.
Hast du genau geschnitten?
Mit meinem Ring.
Hä?
Mit meinem Ring.
Dein Ring?
Von Oma. Der Delfin.
อืม
Ich glaube, ich muss einen anderen Ring nehmen.
น้องซาร่าโดนแหวนบาด นิดก็นึกว่าโดนอะไรบาด เป็นเส้นเลย
Hier. Aber bei dir mache ich das nicht.
Das ist sehr gut.
Jetzt muss ich nicht ganz rein.
Deine Mund, geh mal waschen. อืมนี่ อย่างนี้เลย ช็อกโกแลตเลยช็อกโกแลตติดปากเป็นแบบนี้เลย น้องซาร่า Nee, das hilft nicht. Das ist so weit. Nee, das geht nicht. Geh mal in Toilette. Waschen. เร็วๆ Nein, มันสกปรกอะ Was soll ich sagen jetzt? Was soll ich jetzt sagen?
Oh.
Hm? Was soll ich jetzt sagen? Sag mal.
Oh.
Guck mal.
Oh.
Spucken plus Schokolade. ขี้เกียจไปล้างปากเช็ดซะแบบ อือหือโอเคค่ะ เดี๋ยวนี้เก็บโต๊ะเลยนะ ไม่รอน้องฟิโอน่าแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ